สวัสดีครับผมก็พบกันนะครับอีกครั้งหนึ่งวันนี้เป็นเย็นวันจันทร์ที่ 26 เดือนธันวาคม ปีพุทธศักราช 2565 ได้มาพบเจอกับเพื่อนสมาชิกนะครับหัวข้อที่จะชวนเพื่อนสมาชิกพูดคุยนะครับในวันนี้ก็คือเกี่ยวข้องกับเรื่องของปืนลูกซองทำไมไม่ค่อยนิยมปืนลูกซองแบบมือสอง ทำไมไม่ค่อยนิยมนะครับวันนี้จะชี้ประเด็นให้ฟังกัน ในทุกๆครั้งที่มีการหยิบจับสัมผัสหรือนำอาวุธปืนออกมาเพื่อทำการพูดคุยหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับสิ่งแรกที่ต้องทำก็คือเรื่องของการตรวจสอบความปลอดภัยละเลยไม่ได้นะครับเช่นกันนะครับ3กระบอกนี้ตรวจแล้วก็จะตรวจซ้ำอีกทีหนึ่งกระบอกที่1ก็คือตัว Derya MK12 นะครับกระบอกนี้ จับถือปืนนะครับทุกครั้งนิ้วสำคัญนะครับอยู่นอกของไกปลดแมกกาซีนเรียบร้อยนะครับทำการ ดึงลูกเลื่อน ตรวจเช็คนะครับ ปืนปลอดภัยกระบอกที่1จังหวะนี้มองเข้าไปนะครับก็จะเห็นว่าตัว hammer เนี่ยมันง้างอยู่นะง้างอยู่นะครับจะลั่นไกทิ้งไปเลยก็ได้หรือถ้าไม่อยากลั่นไกทิ้งก็ทำการลดนกนะครับโดยการ ดึงลูกเลื่อนเนี่ยถอยหลังมานะครับนิดนึงแล้วก็ทำการลั่นไกนะครับออกไปปึ๊บแค่นี้ แค่นี้ก็เป็นการลดนกนะครับตัว Derya MK12 กระบอกที่1ต่อไปนะครับกระบอกที่2ก็คือตัว Commando 8.6 นะฮะ เช่นกันนะครับนิ้วอยู่นอกกล่องไกนะครับทำการสาวนะปุ่มสาวก็โจมมือนะครับคือตัวนี้นะกดลงนะครับแล้วก็ ดึง ปืนปลอดภัย กระบอกที่2นะครับต่อไปนะครับกระบอกที่3นะเช่นกันนะครับคอมมานโด 8.6 ปืนปลอดภัย ตรวจสอบทุกๆครั้งนะครับละเลยไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของความปลอดภัยในอาวุธปืน ทีนี้เข้าสู่ประเด็นนะครับว่าทำไมปืนลูกซองเนี่ยจึงไม่ค่อยได้รับความนิยมในปืนมือสองสักเท่าไหร่นะข้อที่1นะครับข้อแรกเนี่ยก็คือเรื่องของคะแนนของตัวปืนนะครับผมจะขออนุญาตนะครับเลี่ยงคำว่าราคาใช้คำว่าคะแนนแทนนะครับ คะแนนของตัวปืนมือ1กับมือ2เนี่ยมีความใกล้เคียงกันมากห่างกันเนี่ยหลักประมาณหลักพัน ใกล้เคียงกันมากนะครับดังนั้นในจุดนี้คนที่กำลังมองหาปืนลูกซองอยู่เนี่ยจึงมองข้ามผ่านเลยไปที่ปืนมือหนึ่งหน้าร้าน นะครับด้วยคะแนนค่าตัวที่ต่างกันเพียงแค่หลักพันจึงไม่แปลกใจนะครับที่คนส่วนใหญ่นะเน้นว่าเป็นคนส่วนใหญ่เนี่ยจะมองข้ามนะครับปืนมือสองไปเล่นมือหนึ่งหน้าร้านเนี่ยดีกว่า นะนั่นคือข้อที่1ข้อที่2นะครับคำว่ามือสองเนี่ยหรือว่า second hand เนี่ยไม่ว่าจะเป็นอาวุธปืนหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับถ้าเผื่อว่าผ่านนะครับการใช้งานมาก่อนแล้วเนี่ยความรู้สึกเนี่ยมันก็รู้สึกว่าเอ๊ะเราเนี่ยไม่ได้เป็นคนเปิดในคนแรก ดังนั้นในข้อที่2เนี่ยจึงอิงกับความรู้สึกของคนกลุ่มใหญ่ๆนะเป็นธรรมชาติของคนทั่วๆไปนะครับว่าอยากจะได้อะไรที่ใหม่แกะกล่อง นะเหมือนของขวัญนะครับก็อยากจะได้ของที่ใหม่ไม่เคยเห็นไม่เคยผ่านการใช้งานมาก่อน ข้อที่ 3 ก็คือเรื่องของการสึกหรอของชิ้นส่วนบางชิ้นในอาวุธปืน นะครับในส่วนของการสึกหรอเนี่ยมีทั้งแง่ที่ดีแล้วก็ไม่ดี ในแง่ที่ไม่ดีอันนี้เข้าใจได้ง่ายมากนะครับยกตัวอย่างเช่นริ้วรอยนะครับที่เกิดขึ้นบนตัวปืนต่างๆนะที่มันเกิดขึ้นนะครับแล้วก็อาจจะมีชิ้นส่วนบางชิ้นนะครับที่อาจจะมีการแตกหักชำรุดเสียหายนะครับยกตัวอย่างนะครับปืนคอมมานโด 8.6 ของผม นะ ลองดูนะครับเช่นนะครับตัวนี้ 0 ไฟเบอร์ออปติกนะครับก็เรียบร้อยนะครับหักไปแล้วอันนี้ก็คือตัวอย่างนะครับของปืนที่ผ่านการใช้งานมา อาจจะมีชิ้นส่วนนะครับบางชิ้นนะเหมือนอย่างเงี้ยแตกหักชำรุดเสียหายได้นะครับอันนี้ก็ยอมรับได้ทั่วๆไป นะ แต่มุมที่ดีก็มีอันนี้ผมจะโฟกัสไปที่ปืนลูกซองกึ่งอัตโนมัตินะไม่ว่าจะเป็นระบบแมกกาซีนนะครับแบบนี้หรือว่าจะเป็นหลอดบรรจุก็แล้วแต่ถ้าเผื่อว่าเป็นปืนมือหนึ่งนะใหม่แกะกล่องหน้าร้านเนี่ยอาการติดขัดเนี่ยเกิดขึ้นแทบจะ 100% ต้องบอกว่าไม่ว่าจะเป็นปืนยี่ห้อดังๆขนาดไหนนะหรือเป็นปืนเจ้าตลาดแบบไหนก็แล้วแต่เนี่ยปืนกึ่งอัตโนมัติเนี่ยส่วนใหญ่ก็มักจะติด นะจะต้องมีการ run-in เนี่ยต่ำๆเนี่ยประมาณสักกล่องถึง2กล่อง นะครับบางคนอาจจะมองว่าไอ้เจ้าตัวกระสุนเนี่ยประมาณสัก20กว่านัดหรือ50นัดเนี่ยอาจจะดูไม่มากนะครับแต่อย่าลืมว่าในแง่ของความรู้สึกของผู้ที่ยิงในแง่ของความรู้สึกของเจ้าของปืนเนี่ยยิงไปติดไปเนี่ยโอ้โหจิตใจห่อเหี่ยวแน่นอนนะครับ กว่าที่ตัวปืนจะทำงานได้อย่างปกติเนี่ยก็ต้องแลกมากับความรู้สึกนะครับที่ยิงไปติดไปมันจะเกิดความไม่มั่นใจกับตัวปืนกระบอกนั้นๆนะครับ แต่ในจุดนี้ถ้าเผื่อว่ามองในมุมกลับกันดูนะครับปืนมือสองเนี่ยผ่านการรันอินผ่านการยิงมาแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยอาการติดขัดต่างๆเนี่ยก็จะลดน้อยลง นะหรืออาจจะไม่ติดเลยก็ได้นะครับตัวปืนอาจจะไม่ได้ช้ำมากเพราะว่าเจ้าของปืนเนี่ยอาจจะมีปืนหลายกระบอกและจังหวะเราโชคดีได้ครอบครองปืนกระบอกนั้นนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีนะครับของปืนมือสอง ดังนั้นจากเหตุผลที่ผมเนี่ยได้กล่าวไปเมื่อตอนต้นเนี่ยจึงอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของเหตุผลนะครับที่ความนิยมในอาวุธปืนลูกซองมือสองเนี่ยอาจจะไม่ค่อยนิยมสักเท่าไหร่ นะมีความนิยมนะครับแต่ว่าจะค่อนข้างน้อยนะถ้าเกิดว่าเทียบแล้วเนี่ยเขาก็จะมองข้ามนะครับไปที่มือหนึ่งหน้าร้านไปที่ปืนใหม่แกะกล่องนะซะส่วนใหญ่นะครับปืนมือสองเนี่ยถามว่ามีข้อดีไหมก็มีนะครับแต่ว่าต้องดูจังหวะให้ดีนะดูจังหวะให้ดีนะครับว่าปืนกระบอกนั้นเนี่ยเจ้าของเนี่ยเป็นอย่างไรเป็นใครแล้วยิงขนาดไหนนะครับก่อนที่จะทำการตัดสินใจอะไรก็แล้วแต่นะครับถ้าเผื่อว่ามีการพูดคุยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของปืนมือสองในปืนลูกซองนะครับกลุ่มของปืนลูกซองไม่ว่าจะเป็นปั๊มหรือว่ากึ่งอัตโนมัติก็แล้วแต่เนี่ยอยากจะให้เพื่อนสมาชิกนะครับมีการพูดคุยแล้วก็นัดกันที่สนามยิงปืนนะครับเพื่อเป็นการทดลองนะครับตัวปืนนั้นๆก็จะเป็นความสบายใจของทั้งสองฝ่ายนะครับอันนี้ก็ฝากเอาไว้ถ้าทำได้นะครับโอเคให้กำลังใจนะครับกับเพื่อนสมาชิกทุกท่านที่กำลังจะมองหา อาวุธปืนคู่กายนะครับก็คือราชาแห่งปืนทุกแบบนะครับยกให้ปืนลูกซองเลย วันนี้ก็ฝากเอาไว้ประมาณนี้ขอขอบพระคุณเพื่อนสมาชิกเป็นอย่างสูงนะครับที่ติดตามรับชมและก็ให้กำลังใจกันนะครับสวัสดีครับ